สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 10 พฤษภาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 8 กับ 1 60 61 65 68 69 80 81 85 86 89 689 693 681 368 จับคู่ก็ 6116 6996 8118 9889 เนาะ1991 นะ ต่อไปบ่าย 8 กับ 1 5 กับ 2 เราจับ 2 กับ 5 ให้เนาะ 21 25 26 28 29 51 52 55 58 59 582 281 815 แล้วก็ 8 289 นี่ 289 เอามาจากทางนี้ จับคู่ก็ 8118 2552 1221 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ 8 กับ 1นะมาเหมือนกันต่างกัน 2 กับ 5 6 กับ 9 นะคะ ก็ 5 6 9 เนาะ 952 เลขคู่เลขคี่เนาะ 215 682 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ